สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไข่ตุ๋นมาเล่นกับเพื่อนๆของไข่ตุ๋นนะคะ แล้วเราไปดูเพื่อนของไข่ตุ๋นกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือพี่ชายของเรากับลูกของเขานะ เออตระกูลนี้มันมักหมาอีหลีเนาะ กองเอเล่อยู่เฮียนนี่สามตัว อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน นี่จะคุณมานี่นี่จะคุณ ไข่ตุ๋นมานี่ อย่านะ อย่าจอบร้อยอีกนะ ขี่แปรนะนี่นะออกไปอีกนะ ใส่ไรพร้อม ใส่ไรนะออกไปนี่ใส่ไรนะ ทวน เหนียวไปทั่ว ไปทุกมองอุ้ยอุ้ยน้องจะทำการขี้นะทุกคนอันนี้คือท่าขี้ใหม่ของไข่ตุ๋น อันนี้คือท่าขี้ท่าไม้ ท่าไม้พร้อมพุ่น ธรรมดาซะที่ไหน เนี่ยเนี่ยเลี้ยวเลี้ยวไปไปบัดแลน แลน แลน พุ่น เบิ่งโลด ไข่ตุ๋นก็คือพี่ของ พี่ของอ้วนนะฮะเกิดก่อนเกิดก่อนอ้วนอันนี้คือน้องอ้วนที่ยังอยู่ในท้องตอนที่เอาไข่ตุ๋นมา มันทำหน้าเออเหลออยู่ตอนนี้ ปุ่น มันบ่อยู่ซื่อๆเด้พี่น้อง ดูมันดูหน้ามัน เนี่ยมันก็วิ่งรอบบ้านเนี่ยมันวิ่งรอบบ้านเลย น้องดื้อสุดแล้วแล้วขนก็ ร่วงผลัดขนผลัดขน มาพี่บักหมี ฮ้อนวะนั่นเอิ้นชื่อพีดอีกแล้วบักอ้วน เล็ก วี เอส ใหญ่ แนะ
หยอกกันแห้งอย่าหยอกกันแห้ง
ไอ้แห้งผู้น้อยอยู่ ส่วนนี่ไอ้ มุน นี่ก็คือน้องนะฮะ มานี่มานี่เร็ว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 
ขุนเกิดก่อน
เด็กชาย เด็กชายน้อยของเรา มันมักดีหมเด้บอกกันนี่ ขอแตะว่าตัวเมียป่ะกูดมอย่างเดียว มันตื่นเสียงเฮาบักมี หูสั้นหูลุกเบิด แน่อย่าทำน้องแรง ตานมึงเฮ็ดกูแห้งเลยฮะ ตนตนมาดมจักบาทแน่ตานว่ากูดีหมจักบาทแน่
เออ เอาแบบ เอาแบบไปส่ง
นี่มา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  พวนนี่ อยู่บ้านน้องก็จะขึ้นเก้าอี้อย่างนี้ทุกคน มันก็จะสองหน้าสองหลังแต่บักอันนี้ก็จะสองหน้าสองหลังเหมือนกัน มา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  มามา
มักที่ลายตาล ผมมัก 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 ผมมักให้ผมดมจักบาทกับแม่ดอก
ฮะ